ครับ มื้อนี้พามาตรงหน้าก็ไปแล้วครับ โอ้ บ่อยู่ครับ ครับเบิ่งครับ พามาเล่นตรงหน้าครับ บ่ไปใส่เลยครับ ครับเหลือ3ตัวครับ บุญเขาใต้ท้องรถแล้วครับ ครับ เร็ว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 ไปได้ยังมา ครับ ขาบเลยยังติดปากมาแล้ว สนามกว้างครับทงหน้าครับ แต่ว่าหันบ่อยู่ครับ แดดกลับไปกลับมาอยู่ เอ๊ะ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  เดี๋ยวยังกินเบิดได้ครับนี่ เรียนน้ำปรุงรัดแล้ว ครับ ถกมาของกวงบ่ไปครับที่ขึ้นถนนอย่างเดียว ครับครับ เรียนน้ำจนเมื่อยแล้ว ไปใส่ตัว ครับ ไปคนละทางเลยครับ มาเร็ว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  เมื่อยค่อนข้างสิเมื่อยแล้วครับ ไม่อยากไปแล้ว ผมไปใส่ก็เฟียดตะข่างรถครับ ครับ เมื่อย อะเด้อะเด้ เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้ว ครับ อีกตัวดึงหนักเลยครับ เล่นไปเล่นมา ครับ อาการครับ อาการที่ว่า ครับ ไปอีกแล้วครับ บ่อยู่บ่เศร้าเลย เราจังซี่ครับ เมื่อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ กระซิบเมื่อยครับ ครับ เริ่มเบิดดิดแล้วครับ เอาอีกแล้วโอ้ยบ่อยู่บ่เศร้าเลยครับ ครับหมุนไต่ท้องรถครับ ตัวหน้ากว้างครับ แต่ว่าหันบัวอยู่ครับ <laughs> มักไต่ตองรถครับ ไปครับ ยางสะเลยครับ เอาแล้วเอาแล้ว ครับหลังจากไปแล้วครับ ลงทงครับกลับมาครับ หัวอาหารครับ ทาครับน้ำครับ เมื่อยครับเมื่อย เบิ่งครับตัวซ้ำกันเลยครับ แต่ตัวใหญ่ๆครับ ครับ กินอิ่มเลยครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ครับน้ำตาลครับ อันนี้เติมไหมนะครับ ออกไปแลนตรงหน้าเมยครับ บ่ได้บอกเนี่ยครับ นอนครับ ทั้งคู่เลยครับ ครับ ส่วนที่บ่เมื่อยกับย่างเลาะครับ <laughs> จักสิไปไส ครับปิดไปครับ ความพยายามนางสูงครับเบิ่งครับเบิ่ง <laughs> สิออกครับ ย่างเลาะครับหาหม้องออกครับ ซ้ำกันครับเป๊ะเลยครับ ช่วงออกใหม่ๆสิมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับบัดนี้อยู่มาได้ เดือนกว่าครับ หมู่เพิ่นนอนเลยครับ จักสิไปเอาแล้ว <laughs> เฮ้ยไงต่อ สิหยอกครับ เมื่อยครับ บ่เป็นธรรมดาของเราก็เมื่อยคือกันครับแล่นนำครับไปอีกแล้ว ครับไปแล้วครับจักสิไปไสครับ ครับได้ที่แล้วครับหาหม่องได้แล้วครับ มานอนอยู่ผู้เดียวครับ แล้วครับ ที่ไปใส่อีกดู ผมอยากเห็นกันสิไปต่ออีกแล้วครับกลับมาหาน้ำตาลครับเด้อ น้ำตาลจะให้แกก็บ่นั่งบ่เซา ไปอีกแล้วครับ ครับ สองตัวนี้มันสิเมื่อยแฮงครับ แล้วก็ต้อง รีดพลังไหลครับ <laughs> เรียนจัก 2-3 รอบซะก่อนครับ ครับ ฟาดเลยครับ ต้องขังครับมาด้วย อยากออกครับอยากออก เดี๋ยวให้ออกเดี๋ยวให้ออก อยากออกแห้งครับเพราะว่าน้องออกครับ มารวยตรงขังซะก่อนครับ อีกบ่ถึงเดือนครับ ลูกของน้องมารวยก็สิออกมาครับ นี่ครับ อย่าได้ออกวันใดครับเพราะว่า น้องยังอยู่ข้างนอกครับ ครับ น้ำตาลเริ่มที่บ่อยากให้กินนมเลยครับเพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับ หลังจากย่างครับ <laughs> ค่อนข้างสิหิวแล้ว เอา ครับ เอาแล้วครับ แสดงความฮักต่อกันครับ <laughs> หลังจากย่างเมื่อยครับ แค่ไหน เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> ค่อนข้างสีหิวแล้วครับ เอาแล้วครับ แม่ว่าอยากให้กินแล้วครับเพราะว่าใหญ่แล้วครับ เอาอีกละย่างอีกละ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับวันนี้พาเบิงลูกน้องน้ำตาลครับ พาไปเที่ยวทงหน้ากลับมาครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ